สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับก็กลับมาอยู่กันกับเกม Resident Evil 7 ซึ่งในระหว่างที่เรากำลังรอ DLC Not a Hero กันอยู่นะครับ โดยในระหว่างนี้ทาง Capcom ก็ได้เปิดเผยข้อมูลเบื้องหลังการทำเกม Resident Evil 7 ออกมาอยู่เรื่อยๆ โดยในบางส่วนผมก็ได้พูดไว้ในคลิปที่แล้วแล้วนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิกที่ขวามือด้านบนได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีข้อมูลเบื้องหลังบางส่วนที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันครับ อย่างเช่นอันแรกนะครับ ได้มีการเปลี่ยนชื่อตัวละครหลักในระหว่างที่กำลังพัฒนาเกมอยู่ แคลนซี่ถูกเปลี่ยนชื่อมาจากมานูเอล ลูคัสถูกเปลี่ยนชื่อมาจากเควิน โซอี้ถูกเปลี่ยนชื่อมาจากแอนนาเบล และคนสุดท้ายครับ เอเวอรีนถูกเปลี่ยนมาจากซามาร่า อย่างที่สองนะครับที่น่าสนใจก็คือมีตัวละครหลักตัวหนึ่งที่ถูกตัดบทออกไป นั่นก็คือเลมี่จากที่เห็นในรูปทางซ้ายมือด้านล่างนั่นแหละครับ จากตามความเข้าใจของผมนะครับ ตัวละครตัวนี้น่าจะถูกออกแบบมาให้เป็นคู่แฝดกับเอเวอรีน โดยจะสังเกตเห็นได้จากในภาพนี้นะครับ ซึ่งเป็นภาพต้นแบบของศัตรูที่เราต้องเจอภายในเกม และจากภาพเดียวกันนี้แหละครับ เราจะเห็นได้ว่าได้มีการเปลี่ยน character ของทั้งลุงแจ็ค ป้ามาการีและลูคัสไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ และก็ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะครับที่ถูกตัดบทออกไป นั่นก็คือน้องหมาสัตว์เลี้ยงของครอบครัวเบเกอร์ ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับว่า DLC Not a Hero ที่กำลังจะออกมานี้ จะมีตัวละครใหม่ๆ ออกมาให้เราได้เห็นกันอีกหรือเปล่า ตอนนี้ก็คงต้องรอทาง Capcom ประกาศวันที่จะปล่อย DLC ออกมาให้เราได้เล่นกันอีกครั้งนะครับ เอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดการสตรีมสดทุกครั้งนะครับ สำหรับใครที่อยากติดตามหรือพูดคุย คลิกลิงก์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม